สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ มาในของตัวเว็บไซต์หาเงินฟรีเข้าในของ True Money Wallet หรือเติมเงินเข้าเบอร์มือถือ เอ เอส วัน ทู Call ดี แท็ก ก็ได้เช่นกันนะครับ ในของตัวเว็บไซต์ OysterClub นี้ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการถอนเราต้องเข้าสู่ระบบกันก่อน ส่วนใครที่อยากมาเล่นด้วยกัน หรืออยากมาหาเงินจากในของเว็บไซต์นี้ก็มาทำด้วยกันได้ ลิงก์ในการสมัครต่างๆ อยู่ใต้คลิปวิธีในการสมัครวิธีในการถอนเงินแบบรายละเอียดถอนแบบว่าขั้นตอนครบเลยครับ จนขั้นตอนในการถอนและขั้นตอนในการได้รับเงินครบเลยไปดูกันได้นะ สำหรับวันนี้หรือว่าคลิปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการถอนหรือว่าผมก็คือมันถอนเงินนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้อัปเดตในของขั้นตอนในการที่ได้รับเงินมานะ เพราะอาจจะต้องใช้เวลารอประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหรือว่าประมาณ สิบห้า วัน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ละ เดี๋ยวเราไปทำการถอนแล้วเดี๋ยวดูกันนะครับ อ่ะเราเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่สมัครเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบกันได้เลย แต่ว่าผมขอเข้าสู่ระบบก่อนนะฮะ เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ ในของเว็บไซต์ OysterClub นี้พูดตรงๆว่าเป็นเว็บไซต์ในการทำแบบสำรวจแบบสอบถามต่างๆนะฮะ และก็ได้ในของไข่มุกเอาไปแลกเป็นเงิน หรือว่าถอนเข้าในของต่างๆได้นะฮะ ตามที่เราอยากจะแลกนะครับ กดเข้ามาดูกันได้นะครับ ประวัติส่วนตัวของเราก็ให้เรามาทำการอัปเดตทุกอย่างกันด้วยนะ มันจะมีทั้งหมด สี่ เมนูนะครับ เมนูหลักแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ และแบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจนะครับ อยู่ตรงนี้ กดเข้ามาดูได้ง่ายๆ ไม่ได้ยากหรอก ถ้ามันมีนะครับ มันก็จะขึ้นมานะแบบสอบถามนะ เห็นไหม ถ้ามันมีมันก็จะขึ้นมาให้เราทำการกดเข้าไปทำได้เลย แต่ว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาทำการถอนเงินนะฮะ ถ้าเราจะทำการถอนเงินให้เรากดมาตรงที่กล่องนะฮะรูปกล่องนะครับ กดเข้าไปนะฮะ กดเข้ามาเลื่อนมาข้างล่างได้เลยนะครับ นี่เลยเลื่อนมาข้างล่างนะก็จะมีการถอนเงินในของอ่า True Money Wallet นะครับจำนวนในของ ห้าสิบ บาทนะใช้ไข่มุกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะ แต่ว่าผมแน่ไม่แนะนำนะเนื่องจากว่ามันค่อนข้างไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลยให้เรามาทำการถอนในของ True Money นะฮะ เมื่อกี้ True Move เหรอ <laughs> ให้เรามาทำการถอนในของ True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทนะฮะ นี่แหละครับ นี่นะ True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทใช้ไข่มุกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพิ่มมาแค่ ห้าร้อย เองนะ ซึ่งอาจจะ คือแบบว่าเพิ่มมาแค่ ห้าร้อย เราก็ได้ หนึ่งร้อย บาทแล้วอะแต่ว่าอันเมื่อกี้คือเราต้อง ใช้สอง หนึ่งพันสองร้อย นะ ซึ่งมันเยอะมากแล้วได้แค่ ห้าสิบ บาทดูดิ มัน ค่อนข้างไม่คุ้มนะฮะ ผมก็เลยแนะนำว่าให้เราทำการถอน หนึ่งร้อย บาทดีกว่านะ เก็บให้ถึง หนึ่งร้อย บาทแล้วถอน หนึ่งร้อย บาทมัน คุ้มกว่าเยอะนะฮะ อ่ะ เรามาทำการแลกกันเลยดีกว่านะฮะ กดเข้าไปนะฮะ True Money Wallet นะกดเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะมีในของประวัติข้อมูลต่างๆของเรานะ มันจะมีข้อมูลประวัติต่างๆของเราอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเอาไว้ก่อนนะฮะ และให้เราทำการเลื่อนมาข้างล่างนะฮะ ถ้าเราเลื่อนมาข้างล่างแล้วก็กดส่งเข้าไปได้เลยนะ แต่ก็จะมีในของข้อมูลในการใส่ข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ต่างๆด้วยตรงนี้ ซึ่งใครที่ไม่เข้าใจนะครับ การถอนตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ไปดูในของคลิปวิธีในการถอนนะ ซึ่งอาจจะต้องกรอบรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพื่อที่เราจะได้รับเงินจากในของตัวเว็บไซต์นี้นะ แต่อันนี้คือผมจะมาถอนเลยนะครับนะถ้าใครไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปวิธีในการถอนแล้วกันผมสอนเอาไว้ให้ละนะฮะ กดส่งข้อมูลได้เลยนะฮะให้เราทำการกดส่งข้อมูลไปได้เลย กดส่งเข้าไปฮะเรียบร้อยฮะเขาบอกว่าขอบคุณสำหรับการสั่งของรางวัลครับขอแสดงแสดงความยินดีด้วยที่คุณได้รับอ่าอ่าได้ ล่าเงินรางวัลต่างๆ กดตกลงเข้าไป เสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ แล้วก็ไข่มุกของเราก็จะเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดครับผมก็คือเหลือประมาณนี้ถือว่าเอาไปแลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่รอในของตัวเว็บไซต์ Oysterclub เขาทำการส่งรหัสบัตร True Money Wallet มาให้เราแค่นี้เอง การถอนเงินง่ายๆนะครับ แบบสำรวจแบบสอบถามถ้ามันมีมันก็จะแจ้งเตือนมานะฮะเข้ามาในของทางอีเมลนะ ถ้าเรา แจ้งไปนะฮะถ้าเราเปิดในของระบบการแจ้งเตือนต่างๆเนาะ อ่ะเรียบร้อยฮะการถอน ผมพาทุกคนเข้ามาในของอีเมลกันก่อนนะครับ ตอนที่เราสมัครเราจะทำการเชื่อมหรือว่าผูกอีเมลต่างๆใช่ไหมครับ เขาจะมีการแจ้งข้อมูลต่างๆ มาทางอีเมลนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ก็จะมีในของ Oysterclub นะฮะ อย่างเช่นว่าถ้าเราทำการถอนเงินแล้วมันมีปัญหาต่างๆ เขาก็จะทำการแจ้งมาและติดต่อมาว่า เงินที่เราทำการถอนอ่ะมันมีปัญหานะครับ ไม่สามารถได้รับเงินต่างๆ และรอเขาแก้ไขเขาจะส่งมาใหม่นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้ และจะมีในของข้อ ข้อความต่างๆ อีเมลต่างๆ ว่าแบบสำรวจมาแล้วแบบสอบถามมาใหม่มาแล้วประมาณนี้นะ อันที่เราถอนเงินไปก็ต้องรอนะว่าเขาจ่ายมาวันที่เท่าไหร่อาจจะรออยู่ค่อนข้างนานพอตัวได้เลยนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันในของตัวเว็บไซต์ Oysterclub ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับ แต่ใครที่ไม่มั่นใจก็ผ่านกันได้นะ แต่ผมทำแล้วมันได้จริงแน่นอนนะครับ และยังจ่ายตามปกติ แต่ตอนที่มันจ่ายมาจะต้องใช้เวลานานพอตัวเลยนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยแล้วกันบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ ถ้าเงินเข้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ละกันนะครับ